ญาติโยมทั้งหลาย ตอนนี้ไปก็ถึงวาระ ที่เสียงยังไม่ออก แต่ว่าก่อนที่จะถึงการแนะนำการเจริญกรรมฐาน ก็ขอเวลาพิเศษสักสิบนาทีดีไหมน้อย คำว่าเวลาพิเศษคือว่าเมื่อวานนี้ ได้ลงมาแนะนำในการเจริญกรรมฐาน พอให้ทุกคนสมาทานเสร็จเออเด็กนั่นให้ออกไปให้หมดนะ พอสมาทานเสร็จ ก็ทำภารกิจต่างๆในหน้าที่ของครูเสร็จ หลังจากนั้นก็พิจารณาร่างกาย ตามที่พระติสสะท่านพิจารณา ขณะที่พิจารณาอยู่ ก็รู้สึกว่ากำลังใจมันก็ห่วงร่างมันมีกังวลกับร่างกายเล็กน้อย แต่ว่าพอดีมีพระท่านมา ท่านบอกว่าคุณเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้ายังอยู่ตรงนี้ ขึ้นชื่อว่าความกังวลกับร่างกายมันย่อมมีเพราะร่างกายมันป่วยหนัก เป็นไข้วันก็เป็นไข้วันนี้ก็เป็นไข้ แล้ววันนี้ที่ยี่สิบเก้าวันที่สิบเก้าสิงหาคม เมื่อวานนี้ที่สิบแปด ท่านบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันดูพระในอก ให้จับอานาปานุสติทำกำลังใจพอดีกับทิพยาน ก็ทำตามท่าน เมื่อทำตามท่านพอจับอารมณ์ปั๊บจิตมันก็สว่าง เห็นจีวรมีสีเหลืองจีวรของฉันเอง ให้ดูจีวรพระดูสีทุกคนทุกคนมันก็ทรงตัวหมดแต่มีแสงสว่าง หลังจากนั้นท่านบอกว่าเอาเปิดหน้าอกมาพระสององค์ออกมา จริงพระสององค์นี้เป็นใครจะไม่บอกนะ หลังจากนั้นท่านก็บอกไปเที่ยวกัน ตอนที่ไปเที่ยวนะท่านแสดงแทนที่ท่านจะพาไปสวรรค์ไปพรหมโลก เมื่อลอยขึ้นไปแล้วก็เห็นใกล้ดวงจันทร์เข้าไปทุกที ในที่สุดก็ถึงดวงจันทร์ ก็แวะที่โลกพระจันทร์ ก็นึกในใจว่าโลกพระจันทร์นี่มันมาหลายคราวหลายครั้งไอ้โยมถ้าไม่ได้เจริญกรรมฐานออกข้างนอกนะโยมนะ ถ้าไม่จะเจริญกรรมฐานต้องออกข้างนอก เมื่อแวะเข้าไปถึงดวงจันทร์ก็บังเอิญท่านพาไปพบสถานีสถานีหนึ่ง สถานีนี้มีกล้องเยอะ ท่านก็เลยบอกว่าสถานีนี้เป็นสถานีของใครใครทำนี่จะไม่บอกนะเพราะมันเป็นความลับของเขา จะเป็นของคนโลกพระจันทร์ทำหรือคนโลกนี้ขึ้นไปทำในเป็นเรื่องหนึ่งต่างหาก ท่านบอกว่าสถานีเนี่ยเขาส่องดูโลกมนุษย์ เห็นทุกมุมของโลกมนุษย์ เป็นสถานีใหญ่กล้องเยอะ แล้วก็ต่อไปท่านก็พาเดินไปอีกนิดหนึ่ง พาเดินไปอีกหน่อยแต่ความจริงคำว่าหน่อยถึงความเป็นทิพย์นั้นมันไกลมาก ถ้าจะวัดระยะเวลาทางเดินของเราก็หลายสิบกิโลเมตรอาจจะเป็นร้อยกิโลเมตร ก็ไปพบสถานีสถานีหนึ่งเป็นสถานีย่อมกว่า สถานีนี้ไม่เห็นกล้อง แต่พระท่านบอกว่าสถานีเนี่ยมองเห็นโลกทั้งโลกเห็นชัดเจนมาก ถามนะว่าสองสถานีนี้ใครเห็นได้ชัดเจนกว่ากันทุกมุมของโลก ท่านบอกสถานีใหม่เนี่ยเห็นได้ชัดเจนมากกว่า สำหรับสถานีต้น มีแต่กำลังมองเห็นอย่างเดียว ที่ตอนนี้ไม่ต้องพนมมือด้วยกระลูกก็จะเมื่อยประเดี๋ยวจะเจริญกรรมฐาน สถานีแรกมีแต่เห็นอย่างเดียว แต่ว่าสถานีที่สองนี่มีกำลังพิเศษหนึ่งเห็นทุกมุมของโลกทุกประเทศ เลือกทั้งโลกทุกประเทศเนี่ยเขาจะเห็นชัด เรียกว่ากล้องเขาทำแบบไหนก็เรื่องของเขา และนอกจากนั้น ยังมีกำลังเขาเรียกกำลังอะไรเบนทิศทางของอาวุธ ถ้าอาวุธจะเข้าไปถูกเป้าหมายของเขา กำลังไอ้วิทยาศาสตร์เขาจะเบนอาวุธให้พลาดไป หนึ่ง และบริการที่สองมีกำลังยับยั้งอาวุธที่ยิงเข้าไป การยับยั้งนี่ไม่ใช่หมายความมาทำให้หยุด เขาบอกว่าอาวุธที่ยิงเข้าไปต้องไประเบิดปลายทาง แต่ว่ากำลังของเขาส่วนนี้จะทำให้อาวุธนั้นด้าน และกำลังอีกส่วนหนึ่งจะทำลายอาวุธที่ยิงเข้าไป หมายถึงว่ากระสุนและจรวดก็ตามที่ยิงเข้าไปเนี่ยเขาจะทำลายในอากาศ แล้วก็เมื่อท่านอธิบายแล้วก็ถามท่านว่า สถานีนี้ใครสร้างท่านก็บอก แต่เมื่อกี้นี้คือไปหาท่านบอกจงอย่าบอกสถานีเจ้าของสถานี เพราะมันเป็นความลับของเขา หลังจากนั้นก็เดินไปอีกพักหนึ่งอีกประเดี๋ยวหนึ่ง ก็ไปเจอสถานีเล็กๆอีกสถานีหนึ่งนี่ที่โลกพระจันทร์นะ สถานีนี้ ส่องเห็นในภาคเอเชียทั้งหมดเห็นชัดเจนหมดการเคลื่อนไหว แต่ว่าถ้ามองมาทางยุโรปและอเมริกาจะเห็นไม่ชัด เป็นสถานีที่เล็กกว่า นอกจากสามสถานีแล้วก็มีจุดต่างๆสถานี ดูโลกเราแบบนี้มีหลายจุด แต่ว่าจุดไหนจะเป็นของใครชาวโลกพระจันทร์ทำหรือว่าชาวโลกมนุษย์เราขึ้นไปทำไอ้นั่นก็เป็นเรื่อง ความจริงทราบแต่ว่าท่านบอกไม่ให้บอก แต่ตอนนี้ก็ นึกในใจว่าท่านจะพามาทำไมที่นี่ การรู้การรู้แบบนี้มันก็มีประโยชน์น้อย แต่ว่าที่เป็นประโยชน์ที่ท่านพาไปแต่พอยืนหยุดอยู่ท่านก็เลยบอกว่าที่พามาให้ดูสถานีต่างๆรู้การเคลื่อนไหวของโลกทั้งหมดโลกมนุษย์เนี่ยไม่ไม่พ้นเขา เว้นไว้แต่ว่าสถานีเล็กเนี่ยรู้เฉพาะเอเชียรู้ชัด ถ้าถ้าเบนไปทางยุโรปอเมริกาจะเห็นไม่ชัด ท่านก็เลยท่านก็บอกว่าฉันต้องการให้ทราบตามนี้ คือสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ปรากฏเนี่ยเป็นระบบวิทยาศาสตร์ คนที่สั่งการให้ทำในการก่อนก็ดีคนแรก คนที่รับคำสั่งมาก็ตาม และคนที่ทำสำเร็จก็ตามเรียกว่าหลายหลายคนหลายรุ่นคน คนคนดำริคนแรก สั่งการแล้ว คนที่รองลงมากำลังทำกำลังคิดยังไม่ทำคิด คนที่สั่งการคนแรกก็ตายไปแล้ว คนที่คิดก็ตายไปแล้ว ต่อมาคนเบื้องหลังก็มีคนสั่งอีก คนสั่งให้ทำต่อคนคิดก็คิดต่อ ไอ้รุ่นที่สองทั้งคนสั่งคนคิดก็ตายไปแล้ว เมื่อรุ่นที่สามก็สั่งให้ทำอีก คนคิดก็คิดต่อ พอครั้งที่สามเริ่มปรากฏพอเริ่มโผล่กายขึ้นมา ในที่สุดคนสั่งก็ตายคนคิดคนคิดคนสร้างก็ตาย มาอันดับที่ห้า พอถึงอันดับที่ห้านี่ ถึงจะทำกันได้คือห้าชั่วคน ท่านก็เลยบอกว่าเท่าที่พามาเนี่ยไม่ใช่ให้มาติดไอ้กล้องทั้งหลายเหล่านี้ คือกล้องส่องดูมนุษย์โลกถ้ามันจะบอกให้ติด แล้วก็ไม่ได้บอกให้อยากได้ ให้มีความเข้าใจตามความเป็นจริงว่าคนจะมีความสามารถขนาดไหนก็ตาม จะมีบุญวาสนาบารมีขั้นปกครองประเทศปกครองโลกก็ตาม หรือว่าจะมีวิชาความรู้คิดอะไรได้ตามความประสงค์ก็ตามแต่ทุกคนก็ตายหมด ตามที่เธอใคร่ครวญเมื่อกี้นี้ว่าอจิรังวัตยังกายโย ซึ่งแปลว่า อีกไม่นานนักหนอร่างกายนี้ วิญญาณก็จะไปปราศคือจะวิญญาณก็จะพ้นไปหมดวิญญาณวิญญาณตายไป ก็มีร่างกายทับถมแผ่นดิน มีจะเป็นเป็นร่างกายที่ชาวบ้านเขาทิ้งแล้วเพราะมันสกปรก ก็มีอาการเหมือนกับว่าท่อนไม้ที่ไม่มีความไม่มีประโยชน์ นี่ก็รวมความว่าการพิจารณาแบบนั้นก็เหมือนกับคนแบบนี้คนคิดคน คนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดคนสั่งคนคิดแล้วก็คิดแล้วก็ทำ ในที่สุดเขาก็ตายหมดแต่ว่าคนเบื้องหลัง เมื่อตั้งสถานีนี้ได้แล้ว แต่ละฝ่ายที่มีความตรงมีความประสงค์ตรงกัน คือสถานีใหญ่กับสถานีรอง ต้องการปกปกครองโลก หมายถึงว่าถ้ารู้การเคลื่อนไหวได้ ก็สามารถจะรู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่เราจะได้เปรียบและเสียเปรียบจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ แต่ว่าพวกทั้งหลายเหล่านี้ในที่สุดก็ตาย อีกจุดหนึ่งเขามองเฉพาะเอเชีย หวังจะยึดเอเชียเขาจะเป็นใหญ่ในเอเชีย ท่านก็บอกว่าพวกนี้ก็ต้องตายเหมือนกัน รวมความให้มีความเข้าใจว่าเราจะมีความรู้มีความสามารถขนาดไหนก็ตาม มีบุญวาสนาบารมีขนาดไหนก็ตามในที่สุดก็ตาย จุดที่ไม่ตายก็มีจุดเดียวคือนิพพาน แต่เรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วต่อไปอีกนิดหนึ่งหลังจากท่านอธิบายให้ฟังแล้ว ท่านก็พาเดินไปอีกครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็ไปเจอบริเวณทรายสีขาว ทรายนี่ขาวแต่มีรู้สึกว่ามีสภาพแข็ง และมีจุดแพรวพราวเป็นยับ บางเรียกบางเม็ดแพรวพราวเป็นยับก็หนามาก แต่ก็บอกว่าใต้เม็ดทรายลงไปนี้ถ้าขุดลงไป จะพบเม็ดทองคำธรรมชาติเป็นทองคำร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมมาที่พูดนี่โลกพระจันทร์เนี่ยใครอยากจะรวยก็ไปเถอะ ใช่ไหมน้อยไปนะ ที่นี่โลกพระจันทร์เป็นบริเวณกว้างมาก เมื่อท่านบอกว่าทองคำฉันก็คิดว่าไอ้ทองคำมันก็ไม่มีความหมายสำหรับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทองคำที่โลกพระจันทร์ไม่มีสิทธิ์จะใช้ ก็นึกว่าพระท่านแนะนำทำไม และในที่สุดท่านก็บอกว่าที่ฉันแนะนำคุณเนี่ย ไม่ใช่แนะนำให้คุณมีความประสงค์ในทองคำที่โลกพระจันทร์ แต่ฉันจะบอกว่าทองคำจุดเนี่ย มันเป็นทองคำสายเดียวกันกับทองคำที่เชียงรายและลำปางนั่นนะไอ้น้อยชักใกล้เข้ามาแล้วที เมื่อวานนี้พูดใครอยากได้ทองคำมาสายหน้ากันไปแถวที่รับแขก พอบอกที่เชียงรายลำปางมีชักตาลุกนะ ก็ถามท่านบอกว่าถามว่าที่นี่มันโลกพระจันทร์ ที่นั่นโลกมนุษย์ไกลกันมาก แล้วทำไมทองคำจะเนื่องถึงกัน ท่านก็ถามมาอีกทีว่าท่านบอกว่านักวิทยาศาสตร์เขาเคยพูดแล้วใช่ไหม ว่าในอากาศมีกระแสไฟฟ้า พอท่านถามแบบนี้ก็เลยไม่ถามต่อไปเพราะเรายังโง่ในวิทยาศาสตร์ไม่มีความเข้าใจ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสองนาที เวลาพูดพิเศษนี่นะ ก็ตอนนี้ไอ้ทองคำที่ลำปางนะฉันก็ไม่ได้สนใจก็กลับลงมากับท่าน มาดูทองคำเฉพาะที่เชียงรายก็ดีเวลาบ่ายโมงครึ่งก็ต้องกลับไปรับแขก พอถึงเขตเชียงราย เอตอนนี้บอกจุดก็ได้ใครอยากให้ผีหักคอตายก็ไปขุดทองคำที่นี่ก็แล้วกันนะ แล้วมันหักไม่หักมันวะ คือว่าที่เชียงรายเนี่ยเป็นชายแดนที่ติดต่อกับลาว ความจริงมันต่อยาวเหยียดแต่จะไม่บอกกันตรงไหนเขาห้ามบอก แล้วก็มีแนวภูเขา ที่นี่เป็นฐานทองคำมีมีกำลังมีกลุ่มทองคำหนามาก แปลว่าน้อยกว่าที่ชุมพร ที่ชุมพรมีมากกว่านี้เยอะ แต่ว่าที่นี่ก็ตักไม่ค่อยจะรู้จักหมดเหมือนกัน เป็นเม็ดทรายเลยนะ เอาปัจจุบันนี้ถามว่าปัจจุบันใครรู้บ้าง ก็ต้องตอบว่าพวกชาวเขาที่ขุดกันมาสามชั่วคนแล้ว ใช่ไหม คือรุ่นปู่รุ่นปู่นี่พบสายทองจริงๆสายทางเดินของทองแต่ไม่พบกลุ่มใหญ่ พบแต่สายสายเดินของทอง เขาขุดเขาร่อนได้วันปริมาณมากวันละหลายบาทสองสามบาท เขาเอาเตาสูบเข้าไปทำเป็นเครื่องหลอม ทำเป็นแท่งออกมา พอรุ่นพ่อรุ่นพ่อก็ร่อนได้แต่ไม่เข้าไม่เข้าถึงสายใหญ่ คือเป็นลูกของปู่นะรู้ไม่ค่อยชัดนักก็ยังได้ เวลานี้รุ่นของหลานกำลังขุดกันอยู่ ก็เป็นสายไม่ใช่สายทางทางทองเดินจริงๆเป็นกระแสทองที่กระจายอยู่ ปนกับดินเหนียวบ้างปนกับดินร่วนบ้าง แต่ไม่ใช่ปนกับทราย แต่ทั้งๆที่เป็นกระแสทองที่ห่างๆไม่ไม่ไม่มีปริมาณไม่มาก เขาก็ได้กันเขาบอกว่ายี่สิบวันเนี่ยผมได้ประมาณหกบาทกว่าๆครับ พอนะ ว่างๆพวกนี้ยกไปขุดทองก็ได้นะ ระวังผีมันหักคอตายนะ ก็เป็นนั้นว่าได้เวลาพอดี ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำเรื่องการเจริญกรรมฐาน เด็กๆที่มานี่เมื่อคืนนอนกันเปล่าข้างหลังเขาไม่ได้นอนกันมั้งเลย จะนั่งกรรมฐานแล้วนั่งกรรมหลับกันวะ ดีไม่ดีก็นั่งฝันถึงทองโลกพระจันทร์นะ ก็เป็นว่าการเจริญกรรมฐานแบบนี้ เป็นกรรมฐานหมวดที่สาม กรรมฐานจริงๆในพุทธศาสนานี่มีมากถ้าพื้นฐานจริงๆนะมีสี่สิบอย่างพื้นฐานต้นนะ แต่ว่าเป็นกรรมฐานแยกกลุ่มซะเยอะแยะ วิธีปฏิบัตินับเป็นพันอย่าง ก็สุดแล้วแต่คณาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งจะเลือกเอามาเพื่อเป็นความเหมาะสมกับบริษัทของท่าน สำหรับกรรมฐานถ้ามีหลายสิบแบบมีสี่สิบแบบ ถ้าแบ่งเป็นหมวดได้สี่หมวดคือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโก หมวดนี้ปฏิบัติแล้วทำกันทั่วทั่วไป ไม่มีความเป็นทิพย์ไม่สามารถเห็นผีเห็นสวรรค์เห็นนรกได้ หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชแปลว่าวิชาสาม หมวดนี้อันดับแรกจะต้องทำทิพยานให้เกิดก่อน หลังจากนั้นก็ทำปุพเพนิวาสันติญาณคือระลึกชาติให้เกิด มีความเป็นทิพย์ทางใจและระลึกชาติได้สองอย่าง ต่อไปก็เจริญวิปัสสนาญาณเข้าขั้นเป็นพระอริยเจ้า หมวดที่สามเรียกว่าชละพิญโย สำหรับหมวดที่สองเตวิโชนั้นเห็นผีเห็นเทวดาได้เห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ แต่ว่าไปไม่ได้ เห็นเทวดาอยู่ตรงนั้นนางฟ้าอยู่ตรงนี้เราคุยกับท่านได้แต่ไปหาไม่ได้ เห็นพรหมอยู่ที่นั่นที่นี่เราคุยกับท่านได้แต่ไปหาไม่ได้ เห็นได้ทุกอย่างทุกจักรวาล แต่ไปไม่ได้ สำหรับหมวดที่สามที่ปฏิบัติกันอยู่เวลานี้เป็นชละพิญโย เป็นหมวดของอภิญญา เมื่อเห็นแล้วสามารถไปคุยในแดนที่ ของท่านผู้นั้นได้ สำหรับหมวดที่สี่เรียกว่าปฏิสัมภิทัปปโตคือปฏิสัมภิทาญาณหมวดนี้มีความฉลาดมาก ฉะนั้นการปฏิบัติวันนี้ปฏิบัติในหมวดที่สาม ที่เรียกว่าชละพิญโยแต่ความจริงเราปฏิบัติไม่เต็มกำลัง เป็นส่วนหนึ่งของชละพิญโยใช้เฉพาะกำลังจิต เอาไปเฉพาะจิตหรืออธิสมาในกายกับไปด้วยกายเนื้อก็มีสภาพเหมือนกันมันเห็นเท่ากันไปเหมือนกัน ความจริงเราฝึกอย่างนี้ง่ายกว่า วิธีปฏิบัติจริงๆอันดับแรกก็ขอให้ทุกคน แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวง คิดว่าโลกทั้งโลกนี้จะเป็นสัตว์ก็ดีจะเป็นคนก็ดี เราจะไม่เป็นเวรเป็นภัยไม่เป็นศัตรูกับใครเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด อย่างนี้จิตจะเป็นสุขอารมณ์จะสบาย หลังจากนั้น ก็ทุกคนตั้งใจระงับนิวรณ์ห้าประการ นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่ง ความรู้สึกพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอารมณ์ไม่พอใจ ข้อที่สามความง่วง ข้อที่สี่จิตฟุ้งซ่านเกินไป ข้อที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ วิธีระงับนิวรณ์ก็เป็นวิธีไม่ยากคือไม่นึกถึงมันเลย ถ้าไม่นึกถึงมันเลยจะทำไงนึกถึงเฉพาะลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่ว่าหายใจเข้าเอาจิตเข้ารับทราบอย่างเดียว เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจออกยาวก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้ ขณะที่จิตรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เป็นสมาธิที่เรียกว่าที่ท่านเรียกว่าอานาปานุสติกรรมฐาน นอกจากนั้นในเมื่อเราจะฝึกอภิญญา ก็ต้องใช้คำภาวนาควบ คำภาวนาใช้สี่คำแต่ความจริงคำภาวนาของอภิญญานี่มีเยอะนะ มีตั้งหลายสิบอย่าง แต่เลือกมาเฉพาะนามปะทะเพราะเห็นว่าได้เร็วและมีสภาพแจ่มใสกว่าอย่างอื่น ได้ก็เร็วมาก ให้ใช้คำภาวนาสี่คำว่านะมะพะทะ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ ขอย้อนอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ ขณะที่ภาวนาอยู่เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด เพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้า จิตก็จะไม่เป็นสมาธิ นี่ความเป็นทิพย์ก็จะไม่เกิดความเป็นทิพย์จะยังไม่เกิดในขณะที่ภาวนา นี่การปฏิบัติอย่างนี้ต้องสร้างทิพยญาณให้เกิดก่อน ถ้าทิพยญาณเกิดแล้วทุกอย่างก็ได้หมด คำว่าทิพยญาณก็ไม่ใช่หมายความว่าลูกตาเป็นทิพย์ ว่าคนที่มีลูกตาเป็นทิพย์ต้องเป็นเทวดาหรือพรหม สำหรับเราที่เป็นมนุษย์นี่มีลูกตาเป็นทิพย์ไม่ได้ ต้องอาศัยใจเป็นทิพย์ นี่คำว่าญาณท่านแปลว่ารู้ให้จำตัวนี้ให้ดีนะ ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ขอซ้ำคำหนึ่งว่าคำว่าทิพยญาณ แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นก็หมายความถืออารมณ์ใจเป็นสำคัญอย่างทุกคนที่มาจากบ้าน อยากจะทราบว่าทางบ้านปิดประตูเปิดหน้าต่างไว้หรือเปล่า ลืมอะไรวางไว้ตรงไหนหรือเปล่านึกดู จิตจะบอก ถ้าอย่างนั้นหรือว่าอยากจะทราบว่าใครมีความสุขใครมีความทุกข์อะไรอันนี้จิตความรู้สึกของจิตจะบอก แต่ว่าคำว่าเจ้าคำว่าทิพยญาณนี้ที่ฝึกกันต้องแบ่งเป็นสามชั้น ว่าแต่ว่าทั้งนี้พระพุทธเจ้าไม่ได้แบ่งคนที่ปฏิบัติจะแบ่งกันเอง ทั้งนี้เพราะมีกำลังใจสะอาดไม่เท่ากัน คำว่าเป็นทิพย์ของจิตก็หมายใจสะอาดจากกิเลส ถ้ามีใจสะอาดเล็กน้อย มีความเป็นทิพย์เล็กน้อย จิตจะมีความรู้สึกอย่างเดียวจิตจะไม่เห็นภาพอันนี้เราไม่ใช้ตาแล้วนะหลับตาแล้วก็มาใช้แต่ความรู้สึกของจิต แต่จิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะก็จิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนัก ถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ทีนี้ความความเป็นทิพย์ของจิตจิตสะอาดในตอนไหน ต้องตอนที่มีคนเข้าไปแนะนำตอนภาวนาเนี่ยเป็นของธรรมดาเขาจะให้ภาวนาประมาณสิบนาที ขณะที่ภาวนาอยู่รู้ลมหายใจเขาออกอยู่อาจจะพลาดบ้างเป็นของธรรมดา บางทีภาวนาไปแล้วรู้ลมหายใจเขาออกไปแล้วเดี๋ยวเดียวมันก็เผลอ จิตคิดโน่นคิดนี่ไปก็อย่าเพิ่งอย่าอย่าตำหนิตัวว่าเลวเป็นของธรรมดาเพราะเราเริ่มฝึก เมื่อรู้สึกตามนั้นก็กลับมาจับอารมณ์ใหม่รู้ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกแนวพะทะ แต่นี่ตอนที่เข้าฝึกมีครูเข้าฝึกขณะที่มีครูเข้าไปนั่งกลางวงหรือครูเข้าไปสอน ตอนนั้นขอทุกคนเลิกให้เลิกรู้เลิกรู้ลมหายใจเข้าออกทันทีไม่สนใจกับลมหายใจเข้าออกหยุดไปเลย แล้วก็หยุดภาวนาด้วย ลมหายใจเข้าออกก็ไม่สนใจคำภาวนาก็เลิก แต่ว่าเอาจิตเข้าไปสนใจกับเสียงของครูผู้สอน ครูผู้สอนเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ตอนนั้นเราจะตัดได้หรือไม่ได้ไม่สำคัญ ถ้าขณะนั้นเราตั้งใจฟังด้วยความเคารพฟังเคารพในธรรม ถ้าเธอมีโอกาสอาจจะคิดไปได้ไปด้วยก็ได้ถ้าไม่คิดก็ฟังเรื่อยไป ขณะที่ฟังธรรมะอยู่เขาแนะนำธรรมะเวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อครูเห็นว่าจิตว่างจากกิเลสความเป็นทิพย์พอมีพอมีสมควรพอสมควร เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง คำถามของครู ไม่ได้หมายถึงตัวตัวเขาเอง เขาหมายถึงเทวดาหรือนางฟ้าหรือพรหมหรือพระอริยเจ้า เพราะเวลาเจริญกรรมฐานท่านสงเคราะห์ ถ้ามีความรู้สึกว่ามีแต่ไม่เห็นให้ตอบทันทีตามความรู้สึกของจิต ถือเรื่องจิตเป็นสำคัญ เห็นไม่เห็นไม่สำคัญ ถ้าจิตมีความรู้สึกแบบไหนตอบตามนั้น ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อันนี้หลายคนในการอาจจะเห็นเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างเพราะท่านที่มาถ้าเป็นนางฟ้าท่านก็เป็นผู้หญิง เป็นเทวดาท่านก็เป็นผู้ชายเป็นพรหมก็มีสภาพเหมือนผู้ชายเป็นพระอรหันต์ก็มีสภาพเหมือนผู้ชาย หรือเป็นพระพุทธเจ้าก็มีสภาพเหมือนผู้ชาย ก็ให้ตอบตามความรู้สึกของตัวเองถ้าก็ถามว่าท่านที่มาเท่าที่เห็น เท่าที่มีความรู้สึกท่านนุ่งแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก หลังจากนั้นครูเห็นว่ามีความมั่นคงพอ ก็จะแนะนำให้ทุกคนไปที่พระจุฬามุนีเจดีย์สถาน ที่ตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกเป็นเจดีย์เจดีย์ใหญ่ เป็นที่บรรจุพระเขี้ยวแก้วและพระบรมพระเมาลีคือผมพระพุทธเจ้าและพระเขี้ยวแก้วพระเจ้าทุกๆพระองค์ ไปที่นั้นแทนที่เราจะเห็นพระเขี้ยวแก้วกับผมเราจะเห็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์และเทวดากับพรหมมาก ในเมื่อทุกคนได้นมัสการครบถ้วนแล้ว ต่อนนั้นไปครูก็จะแนะนำในการตัดกิเลสอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งพอครูก็จะนำให้ทุกคนไปรู้จักนิพพานนี่สำหรับคนคนใหม่นะ สำหรับคนเก่าถ้าหวังต้องการมีการซักซ้อมมีการคล่องตัว เวลานี้ทุกคนนึกถึงทุกข์ในอริยสัจ ให้มีความรู้สึกรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดมันเต็มไปด้วยความทุกข์ ความหิวก็ทุกข์ความกระหายก็ทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายเข้ามาถึงก็ทุกข์ ในเมื่อเราเกิดชาตินี้มันทุกข์อย่างนี้ คนทำได้แล้วน่าจะมีปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้ เพราะการระลึกชาติได้เนี่ยเป็นของธรรมดาของการฝึกแบบนี้ ควรจะถอยหลังเข้าไปว่าชาติไหนบ้างที่เราเกิดแล้วไม่มีทุกข์ เราจะเห็นก็เห็นว่าทุกชาติที่เกิดมาแล้วก็พบแต่ความทุกข์ ก็ใช้อตีตังสยาน อนาคตังสยานต่อไปข้างหน้าถ้าเราไปเกิดใหม่เราจะเป็นอะไรจะไม่มีทุกข์ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิพระเจ้าจักรพรรดิก็ทุกข์พระเจ้าจักรพรรดิก็แก่เป็นหิวเป็นบตุจาระปัสสาวะเป็นเหมือนกันทุกอย่าง จะเป็นกษัตริย์กษัตริย์ก็ทุกข์จะเป็นมหาเศรษฐีก็ทุกข์ ในที่สุดแดนมนุษย์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความทุกข์ ที่มีความสุขจริงก็คือแดนเทวดาและพรหม การแดนของเทวดาและพรหมมีความสุขจริงแต่สุขไม่นาน ในที่สุดหมดวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาทุกข์ใหม่ แดนที่มีความสุขใหญ่จริงๆไม่ทุกข์ต่อไปคือแดนนิพพาน เราตัดสินใจเพื่อนิพพานโดยเฉพาะ แล้วใจไปตั้งไว้ที่นิพพานโดยตรงให้นึกถึงพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การเจริญกรรมฐานแบบนี้ของเราถือมุตพุทธานุสติกรรมฐานเป็นพื้นฐานใหญ่เป็นปฐมเป็นต้น อันดับแรกทุกคนนึกถึงพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน หลังจากนั้นเมื่อครูเข้าไปซักซ้อมทุกคนจะมีสภาพแจ่มใสได้มีการคล่องตัวอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายเรื่องการพูดกันก็ยุติเพียงตรงนี้อนันต์ นั่นเองขอเทป